สำหรับวันนี้เ็จะขอพูดเรื่องสมถะหรือบัสนาโคกันเพราะว่าสมถะหรือบัสนานี้อะไรจะปฏิบัติให้ได้ผลจริงๆต้องโคกันอยู่เสมอเสมอเมื่อวานนี้เราพูดถรงว่ากายคตาสติกาลสุปตะวันฐานวอกวิบัตสนาญาณ ยหรับวันนี้ก็อย่าขอพูดเดิมอมรณานุสติกรรมฐานบุคคลิปัญนายาณคำว่ามรณานุสติกรรมฐานสนึกถึงความตายเป็นอารมณ์นี่กรรมฐานกองนี้กองหนึ่งที่มีความสาคัญที่มันดาพระอรหันต์ทั้งหลายและพระพุทธเจ้าก็ดีไม่ยอมละ แม้แต่เป็นร้าราันตรแลว้วก็ตามพระพุทธเจ้าทรงเป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็ตามก็ไม่ทรงยอมละรรมาถายกองนี้มอนกัเราจะเห็นได้ว่าการิีองค์สมเด็จพระผู้้มีพระภาเจ้าทรงเรียกพระมุนเข้ามาหาแล้วองค์สมเด็จพระบรมาสดาทรงจัดถามว่าน,านันทะเธอนึกถึงค,ความตายวันละกี่ครั้ง อนนลทรงทบทูลตอบว่าถ้าพระพุทธเจา้าเลือกคความตายวันละเจ็ดครั้งสมเด็จพระูมีพระพ่ายเจ้าจึงได้มีพระพุทธดีกาจัดว่าอนันทา,าดูก่อนอนน์ยังห่างมากนักที่ความจริงท่านเป็นประสูดาบันเลือนึกถึงความตายวันละประมาณเจ็ดครั้งท่านบอกห่างมากเกินไป ตาถาคตนี้นึกถึงความตายทุกลมหายใจเท้าออกนี่การนึกถึงความตายนี่เป็นสมถะภาวนานี่ถ้าใครจะพูดกันบอกว่าสมถะภาวนาไม่มีความสําคัญไม่เป็นจุดหมายปลายทางการบรรลุมรรคผลก็อย่าไปเชื่อเขาเพราะสมถะภาวนาถ้าไม่ดีจริงๆพระพุทธเจ้าก็ไม่ทรงสอนให้เราปฏิบัติและพระพุทธเจ้าเองก็ไม่ทรงยึด สมถะภาวนาว่าเป็นอารมณ์ทั้งๆที่พระองค์เป็นพระพุทธเจ้าแล้วนี่จงอย่าลืมแบบตาอรียเจ้าทุกท่านแม้แต่องค์สมเด็จเป็นสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ดีก็ใช้กรรมฐานสี่สิบกองควบกับวิปัสสนาญาณเพื่อความอยู่เป็นสุขไม่ใช่ว่าเป็นพระรหันแล้วก็เลิกกันไม่เ่ียงันเข้าใจผิดพระรหันนี่เขาับขยันกว่าเราทั้งหมด พขาเป็นผู้มีสติสมัญญาสมบูรณ์คำว่ามีสติสมัญญาสมบูรณ์ก็หมายถึงว่าการเห็นสภาวะตามความเป็นจริงของขันห้าท่านเห็นเป็นปกติท่านไม่ยอมปล่อยไม่ยอมละเพราะการทรงขันห้าเป็นอาการของความทุกข์ถ้าเราละสมถะวิปัสสนาึงสมการเสร็จแล้วอารมณ์มันปล่อยมันก็ไม่ยอมรับรับสอความเป็นจริงอาการความทุกข์ใจมันก็เกิด อารมณ์จิตของเราทรงสติสมัยยันอายาอยู่ตามปกตินึกถึงสมาธิภาวนาเป็นอารมณ์จิตใจมันก็สบายมีอารมณ์ปล่อยยอมรับรับทอกข์ของธรรมดานี่การนึกถึงความตายเป็นอารมณ์เป็นของดีดียังไงก็ดีเราจะได้มาสมาธิและจงอย่าคิดว่าอายุของเรายังน้อยเราจะไม่ตายให้คิดเชิงนีก็ผิด การทิ่นึกถึงความตายตรงนึกอยู่ทุกขณะจิตว่าเราจะตายเมื่อไรก็ได้นี่ก่อนที่เรานึกว่าเราจะตายเราก็ต้องหาทางไปให้มันเหมาะสมต้เวลานี้กายเกิดมาเวลานี้รู้สึกว่าเป็นโชคดีมากเมื่อศาสนาขององสมเด็จเขาผู้มีพระภาคเจ้า,ายังมีความสมบูรณ์บริบูรณ์อยู่ เป็นวิธีพิงว่าเราไม่ยอมรับทับถืทีาำสั่งสอนขขงองค์สมเด็จพระบรมสุูกลายเป็นแกะดำในพระพุทธศาสนานั่นแหละความทุกข์ันเข้ามาทิ้งใจถ้าเรารู้ววเราว่ดเราจะตายก็ตั้งใจไว้มันเป็นของไม่ยากถ้าเราไม่อยากไปอบาย,ยาภูมิเราก็รักษาสิน้นหาบริสุทธิ์ นี่ถ้าเราสาสินห้าบริสุทธิ์บริบูรณ์แล้วเราก็ไม่ไปอบายอูมุ่มเรามีการเกิดเป็นมนุษย์เป็นส่วนใหญ่ถ้าเราอยากจะเป็นเทวดาแล้วก็ทรงหิริลาอุตปะหิริโดยความละอรรายอรรายตรรา่อความชั่วอุตปะเกรงกลัวผลของความชั่วใจผลเป็นทุกข์ นี่คนที่นึกถึงความตายเป็นอารมณ์ก็หาทางเลือกแบบนี้อาการที่เราจะต้องเลือกก็เลือกอยู่ทุกวันอีลิความละอายต่อความชัวช่วขึ้นชื่อว่าความชัววมช่วทุกอย่างเราไม่ทํโอโตตะปะเกรงกลัวผลต่อความชัว่วใจผลเป็นทุกข์เราก็ไม่ทํเพราะกลัวมันจะแล้วเนี่ยกลัวแล้วเราจะทำยังไงความชัววมช่วต้องมีทั้งสองอย่างคือคทั้งฝ่ายใน ในในและเกิศีลและฝ่ายธรรมะธรรมะส่วนในดที่องค์สมเด็จพระจอมชายกล่าวว่าเป็นอาธรรมเป็นธรรมให้เกิดความทุกข์ตัวอย่างเช่นนิว,นวร์ห้าประการเราก็ไม่ยอมคบถ้าเราไปครบนิว,นวรณ์ห้าประการเข้าถึงแม้ว่าเราไปขาดศีลเราก็ไปอบายภูมิได้เพราะจิตมันบวมมองที่การนึกถึงความตายเป็นรมดีอย่างนี้ เราต้องการจะเป็นลมเราก็ส่งสมาธิจิตให้เข้าที่อารมณ์ฌานนท่งฌานไม่ตลอดเวลาอันนี้าหากว่าเราคิดว่าคือการเกิดมันล่งคนดีที่วันดคนดีหรือรหมคนดีย่อมไม่ยังประโยชน์ให้สําเร็จกล่าวคือไม่สามารถจะทรงความสงกไปตลอดการตลอดสมัย ม้านสุขชนะั่วขณะเราก็กลับมาหาแสวงหาความทุกใหม่ใ <c oughs> นมเมื่อบุรหมดบุญมรณาบารมีเราไม่เอาเราก็ตั้งใจไปพุนิพายน์การจะไปพุนิพายน์เขาตั้งใจเอาโมรณานุสติกรมรมฐานขึ้นเป็นเครื่องตร้างนาการึกถึงความตายเปน็นอารมณ์นึกถึงตัวเราจะต้องตายถ้าราวังจะอาศัยใครเขาเป็นซึ่ง เราก็ต้องรึกว่าที่พึ่งของเราผู้นั้นไม่ช้า่า้ก็ตายเหมือนกันถ้าเราหวังจะเอาวัตถุส่วนใดเป็นที่ึ่งก็จะรู้สึวว่าวัตถุส่วนนั้นในที่สุดก็สลายตัวเหมือนกันไม่มีอะไรทรงตัวมีการที่เราเราจะเข้าถึงที่พึ่งได้จริงๆก็ต้องเข้าถึงตัวเองเป็นสำคัญ ตามที่พระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าตา้หิอัตโนโนาโหโคหินาโปโปบรปิยาใตาหิสุทันเตะนาถังลพสิกละพังแปลเป็นยังความว่าตนลายมืเป็นทีเพื่องของตอนบุคคลอื่นใครเล่าจะเป็นทีเพื่องได้เมื่อเราฝึกฝนตนดีแล้วเราจะได้ทีเพื่อนไอ้บุคคลอื่นจะพื่ได้โดยยาก นี่เป็นพุทธาสิทิที่องค์สมส็นตระสัมมาสักพุทธเ้วจ้าทงเท่นอัจจัตโนนาโถโตนและย่อมเป็นทีสิ่งของตนต้งนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะละพระพุทธธรรมประรสงค์ในความดีทั้งหมด <c oughs> เราจะเข้าถึงความดีได้เพราะอาศัยการฝึกฝนเขอวเราคือจิตคำว่าตนในที่นี้ได้กัจิตไม่ใช่ดได้กับร่างกาย เมื่อจิตใจของเราเข้าไปเกาะความดีเข้าไว้ทำส่วนใดดีสามารถจะทำให้เราเข้าถึงผลิติพพา์ได้แล้วก็ทำส่วนนั้นทำที่มีความสำคัญที่เราจะเห็นได้ง่าย่อตัดรากุเงาของกิเลสก็ได้เกิดโลภะความโลภเราตัดด้วยการให้ทานทำจิตให้ท,ท,ทรงอยู่เสมอว่าเราใช้ทานเพื่อทำลายโลภะความโลภ ถ้าความโเภจะได้ไม่กอดใจนี่อีกประการหนึ่งรากงาของกิเลสก็ได้กับความโกรธอันนี้เราจะทำให้ผมมีหางสีเป็นปกติก็เป็นการหักล้างความโกรธเมื่อจิตเราทรงผมมีหางสีความโกรธความยจบบาดมันก็ไม่มีการทีสามโมหะความหลงตัวนี้เป็นตัวสําคัญ เป็นรากเหง้าใหญ่เป็นตัวบัญชาการให้เกิดความรักความโลภความโกรธถ้าหลงไม่มีสิอย่างเดียวและตตดความหลงได้ตัวเดียวก็ตัดได้หมดมีการตัดตัวหลงมาตัดตัวยังไงตัดสมรณานุสติกรรมฐานก็คิดสว่าคนเราแล้วสั์ทั้งหมดเกิดมาแล้วมันก็มีความตายเป็นที่สุด วัตถุต่างๆที่เป็นสมบัใิของโลก,ม,ก,ลกม,มันมีกายเกิดมันมีกายก,ายกอ่อตัวขึ้นในเบื้องต้นแล้วก็สลายตัว,ว,วไปในที่สุดเหมือนกันวัตถุเรียวกว่าพังคนเรียกแล้สัตว์เรียวกว่าตายนี่เป็นะโนความแน่นอนัองชีวิตที่ทรงอยู่มันไม่มีหาความแน่นอนอะไรไม่ได้มันมีการสลายตัวไปในที่สุด แล้วก็ผลนเข้ามากลับจับไปมิปัสนายานชื่อเห็นว่ามันเกิดแล้วมันมันตายเนี่ยมันเป็นสมถะก็หันมาจับไอ้ตัวตายเนี่ยและเป็นสกายายคิธิเป็นมิปัสนายานไปว่าทาไมมันถึงต้องตายร่างกายนี่มันเป็นเราหรือเปล่าถ้าเรามีในร่างกายหรือเปล่าถ้าร่างกายเป็นเราเป็นของเราจริงแล้วมันจะตายได้ยังไง เราคือจิตคิดอยู่เสมอว่าเราเราคบประงมร่างกายของเราให้ทรงเป็นปกติสร้างสสรความเจริญให้เกิดขึ้นในร่างกายอาหารประเภทไหนที่เขาเกล่าวว่ามีประโยชน์เราพยายามหามาก,กินเพามันจะแพงมันจะเหนื่อยไม่จะยากไงก็ตามแลว้วก็หามากินบำรุงลงเลือร่างกายให้มันมีการทรงตัวแต่เ้าไในที่สุดร่างกายของเราไมา่ทรงตัวหรือเปล่า มันหาความทรงตัวไม่ได้มันเดินก็ไปหาความตายทุกวันซุดทมไปตลอดเวลาทุกวันทุกเวลาถ้าเรากินอาหารเข้าไปถ้ามันมันเป็นเราจริงเป็นพวกเราจริงเราไม่ต้องการให้มันหิวกินแล้วหมันอินตลอดการมันก็ไม่ยอมที่เราไม่ต้องการให้มันแก่ก็จะแก่เราไม่ต้องการให้มันป่วยแล้วมันก็จะป่วย เราไม่ต้องการให้มันตายมันก็จะตายที่เราไม่ต้องการให้มันทุกข์เราห้ามไม่ได้ห้ามแก่ไม่ได้ห้ามป่วยไม่ได้ห้ามทุดโทรมไม่ได้ห้ามตายไม่ได้ก็มาดนได้เอามาป้องกันความทุกข์จะให้ไปเกิดกับมันหมอชั้นดีที่ไหนมีอยู่นักวิชาการมีที่ไหนปรากฏอยู่เราไปหา พยายามทำทุกอย่างให้ร่างกายมีความสุขเราหาความสุขในร่างกายได้หรือเปล่ามันก็เปล่าร่างกายมันมีแต่ความทุกข์ทุกลมไม่ใจเข้าใ,ใจออกและนั้นเมื่อมีร่างกายอยู่ทุกจะความหิวมันก็เกิดทุกจะความหนาวความร้อนมันก็เกิดทุกจะการปวดอุจจาระปัสสาวะมันก็เกิด ทุกข์ก็ความไม่สบายกายไม่สบายใจไม่สบายกายนี่ก็โรคภัยไข้เจ็บทรคปวนมันก็เกิดทุกข์จากความไม่สบายใจได้แก่ความปรารถนาไม่สมหวังก็ทุกระเทาะกระทบกระทั่งอารมณ์ที่เราไม่ต้องการมันก็เกิดนี่เป็นอันว่าตลอดย4ี่ชั่วโมงเราหาความดีจากร่างกายไม่ได้เลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่คัตช้าปรมโรคา โรคกิะจำการอย่างเยิ่งเลก็คือโรคหิว no หิวในอาหารมันก็หิวมันก็สร้างความให้เกิดได้ความหิวในอาหารถ้าเราไม่สามารถไม่ไม่ไม่มีโอกาสบริโภคอาหารได้ความทุรนทุรายมันเกิดอาการเสียดทางทางร่างกายไม่เกิดใจก็ไม่สบายมี่ตัวหิวมันมีตลอดวันแล้วก็มีตลอดการตลอดสมัยยันตาย เรื่องวความหิวมันเป็นเครื่องเสียดทางร่างกายเรียกเสียดทางจิตใจมันจะมีความุกุ้งยังไงมันก็เป็นความทุกข์ในหิวมันก็ไม่ใช่หิวแต่อาหารหิวอยากจะได้อยามนอนหิวอยากจะได้นี่มันหิวทางใจมันความปรารถนาทางใจมันเกิดขึ้นมาเรื่องความต้องการความปรารถนาเกิดขึ้นมันก็มีความทุกข์อีกถ้าแปลความปรารถนาไม่สมหวัง หรือว่าความปรารถนาจะสมหวังได้ก็ต้องตั้งใจในเกติกายประกอบความคิดกางานรวบรวมทรับเพื่อนนจะได้ของสิ่งนั้นมาเป็นสมบัติของเราอัน,นี่มันก็เป็นภัยใหญ่คือมีความเหน็ดเหนื่อยของร่างกายเป็นการทรมานร่างกายและทุกสิ่งทุกอย่างที่เราปรารถนาได้มาสมหวังแล้วในการต่อไปถ้าตายเราไปได้หรือเปล่ามันก็ไม่ได้ ไม่มีอะไรอาไปได้เลยเป็นอันว่าร่างกายนี้ไม่มีประโยชน์การเกิดมามีร่างกายมีแต่ปทดมีแต่ความทุกข์มีแต่ความเดือด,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 ดร้อนมันหาไประโยชนอะไรไม่ได้นี่เราก็จะนั่งมเมาร่างกายเพื่อประโยชน์อะไรนี้เรามาตัดตัวหลงกันโดยมากเรามันหลงตัวเป็นสำคัญ ที่เราต้องอมีความเหน็ดเหนื่อยหรือการทั้งพวงก็เพราะเราหลงตัวเราการทำทุกอย่างแสวงหาของทุกอย่างเข้ามาก็าเพื่อประโยชน์กับร่างกายอย่างเดียวสำหรับจิตใจเป็นเพียงความปรารถนาเท่านั้นเพราะว่าเราตายจะได้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ไม่มีประโยชน์เพราะการหาสิ่งการแสวงหาทรัพย์ คือว่าเป็นหน้าที่ของการทรงอยู่แต่ว่าทําใจก็งเราปลดเสียอย่าไปเมาในทรัพย์สินเนยที่าเรากํามันจะคงอยู่ตลอดกาลตลอดสมัยทำใจให้สบายไมื่อใปสมัยที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศมาสัดาสัมมาสัมพุทธเจ้ายังอยู่มีพระองค์หนึ่งซึ่งเป็นเคยเป็นพระราชามาก่อน ท่านจำมันสายในป่าที่ไม่ไกลเมืองนักวันหนึ่งท่านเขามีงานนักกาะเรีกประจำปีให้คมไปสว่างสวัยไปทั้งเมืองมีความตัวมีเรียกว่ามีความสวยสดตนการตาอย่างยิ่งในเวลาราตรีพระแสงไฟทำให้สว่างทำให้สวยตัวท่านเองยืนอยู่ในป่านั่งอยู่ในป่าแต่ผู้เดียวมองไปดูแสงไฟ ก็มานนั่งเล็กใจว่าที่รังวัตยังกายโยปัวิงอริเตสติสุดโดวะเพทิวิญญาณโนนิรัตถังไม่กริงครังซึ่งแปลเป็นในความโดยย่อตัวเรานี้เวลานี้มีมาเมื่อถอนไม้ที่เขาทอดเที้งมาในป่าย่อมไม่มีใครมีความสนใจร่างกายของเราในีหาสาระประโยชน์อะไรไม่ได้เวลานี้ไม่มีประโยชน์ มันไม่ต่างอะไรกับท่อนไม้ที่เคลื่อนที่ได้ในไม่ช้าความดับไปก็จะเข้ามาถึงนี่ได้คิดเพียงเท่านี้ผลในที่สุดพคิดอารมณ์จบอารมณ์จับถึงก็ยังเพียงเท่านั้นเร็สอหรหัตฐผลนี่การนึกว่าร่างกายมันจะต้องตายและร่างกายไม่มีประโยชน์เราไม่เกาะในร่างกายที่อย่างเดียว ในเมื่อเราเห็นว่าร่างกายของเราไม่ดีเราไม่ยึดถือร่างกายเป็นเรณะสำหรับการบริหารร่างกายก็มีความจําเป็นในเมื่อมันยังไม่ตายถ้าเราไม่บริหารร่างกายไม่หาอาหารให้กินไม่เพื่อครบงบมันบ้างทุกเวทนามันก็บีบคั้นหนักี่การเราจะหาอาหารให้มันกินหาเส้นโลงห่มให้หายารษาโรคให้หาเครื่องทาความเย็นทำร้อนให้ ก็คิดว่านี่เราหามาเพื่อบรรเทาทาุกขเวทนาทุกขณะเท่านั้นไม่ใช่ว่าจะหามาให้สูงการตลอดนตลอดการตลอดสมัยแล้วก็จำไม้เสมอว่ากายมันจะต้องตายร่างกายเต็ปด้วยความทุกร่างกายไม่ดีใด้ความสุข เป็นปัจจัยสร้างความทุกข์ให้เกิดเราเกิดชาติใดก็ดีต่อไปในชาติต่อต่อไปชาตินี้มีสภาวะเป็นเช่นใดชาตินหน้าต่อไปก็มีสภาวะเป็นเช่นนั้นคือมันเยเ็นเต็มไปด้วยความทุกข์เราไม่ต้องการความทุกข์เราก็ไม่ต้องการขันหาหน้าตั้งจิตใจไว้ว่านับนแต่บ,บัดนี้เป็นต้นไปเช่นที่ว่าขันห้าคือร่างกายจะไม่มีสำหรับเรา เราไม่ต้องการความเกิดที่มีร่างกายต่อไปสิ่งที่เราต้องการก็ได้แก่ผนิพานร่างกายคิดอย่างนี้คิดเฉยๆเมื่อ็ยยากไปมนิพานในไม่ได้ก็ต้องหันเข้ามาตัดความรักในรูปเสียงที่รเราแตะสัมผัสเดิมนาฏอาสุปสัญญาเขาเรียนจนมาแล้วมาตัดความในโลกโดยการให้ทาน มาแตกความโกรธในการทรงพรมือหางสีรษะตกความหลงเห็นว่าสก,กายญาติถิ่ในร่างกายของเรานี่มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเรา,เราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราเดินไปเดินมานั่งอยู่ที่อยุดเสมอว่าร่างกายนี้มันจะพังเมลอะไรกันได้ร่างกายเต็มไปด้วยความทุกร่างกายเต็มไปด้วยความโศกโศกหรือความสุขปกปรกสมมุม มันเป็นดินแดนนำมาเชื่อความทุกข์ร่างกายคือโลกนิทางมันเป็นรังของโลออกเพพังพุ่นนังมันต้องมีความเผยเน่าเป็นธรรมดาเราไม่ต้องการมันอีกชาตินี้ถือว่าเป็นชาติสุดท,ท้ายสำหรับเราเราไม่ต้องการร่างกายคือการเป็นระโสนดาวพิจิทาคานาคาราหันก็เป็นแค่นี้เท่านั้นถ้าจงพยยามระมัดระวังรักษาสิน้บริสุทธ มีสติสัมปชัญญะควบคุมไว้ในเรื่องของศีเลเรื่องขุงนทานเรื่องของ,จงเจริญภาวนาถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัตท์การไลายโดยทุนนามีจิตแบบนี้เป็นเอกส,ะสะตา,มารมคือแบรนมมันเดียวหมายความว่าร่างกายเป็นไดของความทุกข์ได้กายร่างกายแบบนี้จะหาความเสี่ยงไม่ได้ทุกครั้งไม่ทุกอนัตามันสลายตัวไปในที่สุด เราม้องการร่างกายอีกทรงปฏิสัมมัญญะในการทรงอสุปัญญาให้เกิดเป็นปกติมีจาระจารคารุสติสัมฐานจิตใจต้องการให้ทานเป็นปกติมีสีลานุสติจมัยฐานทรงศีนเป็นปกติมีกูมิฐานสีเป็นปกติ เอ็มระร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรามันจะพังมาไรก็ช่างมันยอมรับนับเพีกธรรมดาเป็นปกติอย่างนี้เราก็เข้าถึงอริยามารรยาผลได้โดยเฉพาะไม่ยากเพราะาาว่าธรรมะพระองค์สมเด็จพระผู้้มีพระภาเจ้ามีความสําคัญอยู่เพี่งนี้ที่การทีีจะเข้าถึงอริยามารรยผลไม่ใช่จะมาศึกษากันฟังแล้วก็ลืม ฟังแล้วก็จำจำแล้วก็คิดคิดตลอดกาลตลอดสมัยทำใจให้สบายมีอารมณ์ไม่หวันว่นไหวเมื่อร่างกายเกิดทุกขเวทกันหาเพียงเท่านี้จิตใจพบรรดาท่านทุกๆๆทุกท่านโดยส่วนหน้าก็จะเข้าถึงความสุขคืออริมกกยมรรคอริยผลตามที่ทุนยึดพึงพัฒนาถ้าต่อจากนี้ไปขอทุกท่านพยายามตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มัน กำหนดรูลมหา้ใจเข้าออกเวลาใายใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเขา้าเวลาใายใจออกรู้อยู่หหยใ,ใ,ใจออกเมื่อจิตใจสบายแล้วก็จงพิรณาตามที่กล่าวมาแล้วจนกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกบเวลา